สองเหลนพิเรนทร์ข่าว ข่าว ยุควัตถุนิยม
เฮาเฮงเงอชะเฮงเอ้ยเฮาเฮงเงอชะเฮงเอ้ยช่วงนี้ที่เด็ดสะเก็ดข่าวมีเรื่องมาเล่าเชิญฟังได้เหียมีอาม่าคนหนึ่ง ที่ซึ่งอายุหลาย
มาเที่ยวห้างเซ็นทรัลโน ไฮโซไฮโซแล้วก็ชอบไป
อ๋อที่ไฮโซไฮโซ
แล้วก็ชอบไป
เขาชอบไป
จะขึ้นหาลานที่ชั้นห้าขึ้นลิฟต์ดีกว่าขึ้นก่อบันได
พอลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้นสองมีผู้หญิงถือของเข้ามาข้างใน
อ่ะ
เป็นสาวสวยน้ำหอมฟุ้ง อาม่าก็มุ่งมองอย่างสงสัย
สาวสวยเห็นอาม่าจ้องเธอก็อวดของแล้วก็ยักไหล
อวดยังไง
น้ำหอมชาแนลว่าคนละ17,000เนี่ยจากฝรั่งเศส รู้ไหม
ลิฟต์ขึ้นละถึงชั้นสี่เฮ้ย ก็มีผู้หญิงคนใหม่ก็เป็นสาวสวยน้ำหอมฟุ้ง
อีกแล้วเหรอ
อาม่าก็มุ่งมองอีกแล้วไง
ได้กินอะไรล่ะแกก็ชอบมองก็เลยโดนอวดของอีกแล้วเขาให้
อีกครั้งหนึ่ง
สาวน้อยบอกเนี่ยกินกุชชี่ ขวดนี้20,000นะคุณยาย
เมื่อไหร่จะถึงชั้นห้า นี่อาม่าเริ่มทนไม่ไหว
อ้าวเป็นอาม่าเองเหรอ
เขาก็ไปเหยียดหยามเขาไง
ใช่เหยียดหยามเขาอะ
นี่พอถึงชั้นห้าอาม่าออกและหันไปบอกสองสาวทันใด
บอกกินเนี่ยถั่วต้มถุงละ20พูดแล้วก็ขมิบ ใส่
เสร็จลิฟต์ปิดทันทีน้ำหอมอาม่านี่สะใจ
โอเอชาเอชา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 หอมไหม
ไม่หอมหรอกกระเทียม
อ้าวดูรายการจบแล้วอย่าลืมกดตัวนี้นะกด Subscribe ด้วยนะ